มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าพี่ตี๋มีโครงการที่จะทำคลิปนะคะ เรียกว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสภายใน 3 นาทีนะคะ คือจะเป็นคลิปสั้นที่พี่ตี๋จะทบทวนภาษาฝรั่งเศสค่ะ คือพี่ตี๋อยากจะทบทวนภาษาฝรั่งเศส ด้วยตัวของพี่ตี๋นะคะ คือพี่ตี๋อยากจะทบทวนภาษาฝรั่งเศส แล้วถ้าเกิดว่าใครหรือท่านใดที่อยากจะทบทวนภาษาฝรั่งเศสไปพร้อมๆกับพี่ตี๋นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่าพี่ตี๋จะเริ่มทำคลิปตั้งแต่เหมือนเราเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส พื้นฐานคือสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ A1 ค่ะ เอาตั้งแต่พยัญชนะไปเลยนะคะ พยัญชนะสระการอ่านออกเสียง เรามาทบทวนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ตี๋ด้วย เพราะว่าพี่ตี๋ก็จะได้รู้สึกว่ามีคนอยากจะทบทวนภาษาฝรั่งเศสไปพร้อมกับพี่ตี๋ แล้วก็พี่ตี๋จะดูว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะคะสัก 10-20 คนก็ดีใจแล้วนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่ตี๋นะคะ แล้วก็อะไรอีกอะฝากบอกเพื่อนๆนะคะ หรือคนที่คุณรู้จัก ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาทบทวนภาษาฝรั่งเศสไปกับพี่ตี๋นะคะ ไม่เป็นถือว่าไม่เป็นการสอนภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ เพราะว่าพี่ตี๋ไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นครูอะเป็นครูแบบครูสอนภาษาฝรั่งเศสโดยตรงอะเพราะว่าพี่ตี๋จะเอาประสบการณ์ที่พี่ตี๋เรียนรู้มานะคะ มาถ่ายทอดให้กับคุณที่สนใจในการเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ คือพี่ตี๋ไม่บังอาจนะว่าอุ๊ยพี่ตี๋เป็นครูนะ ฉันแบบเก่งภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ย คือทุกวันนี้นะคะพี่ตี๋ก็ยังอยู่ในระดับ B1 อ่ะ พี่ตี๋อยู่ในระดับ B1 แล้วก็กำลังเตรียมตัวจะไปสอบ B2 นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ตี๋ทำได้ตอนนี้ก็คือพี่ตี๋สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่กำลังเริ่มต้น คือแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ คลิปเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตี๋ตั้งชื่อคลิปก่อน เอ๊ะเอาชื่อคลิปอะไรดีนะคะ ชื่อคลิปว่าแบบไม่รู้อะชื่อคลิปว่าแบบทบทวนภาษาฝรั่งเศส คลิปสั้นทบทวนภาษาฝรั่งเศสภายใน 3 นาทีนะคะ อย่างน้อยก็คลิปละ 3 นาที ถ้าใครอยากดูมากกว่านี้ก็ติดตามตอนต่อไปนะคะตายแล้วแต่คลิปนี้มัน 3 นาทีกว่าแล้วนะคะ <laughs> คือพี่ตี๋อยากจะทำเป็นคลิปสั้นนะเนาะ เพราะว่ามันสะดวกอะ่ะ มันง่ายดีอะ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ว่าแต่สวยไหมคะ ฟิลเตอร์นี้สวยไหมคะ <laughs> มีอะไรติดฟันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจหรือมีเพื่อนๆที่อยากจะทบทวนภาษาฝรั่งเศสนะคะ เอาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเริ่มต้นเลยนะคะ ก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ต่อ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 กันไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ตี๋ด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการเรียนรู้แบบฟรีไม่เสียเงินนะคะ เพียงแต่ว่าคุณสละเวลาแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทบทวนภาษาฝรั่งเศสไปกับพี่ตี๋นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บาย